ครับสวัสดีครับสวัสดีป้า
จ้า
ครับตอนนี้มาหาก๋วยเตี๋ยวข้างทางครับถ้ากล้องลองมองดูนี่ถนนมิตรภาพช้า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 อ่าดูหน้าร้านดูหน้าร้าน มองไปทางขวาด้วยนู่นทางขวานู่นประกันสังคมครับนั่นคืออาคารประกันสังคมสีเขียวประกันสังคม ตอนนี้ป้าตอนนี้อยู่กันไหน
อยู่ที่ซุก
อยู่สีชมบ้านสีสุข
จ้ะ
บ้านสีสุขตำบล
วันดอนชมพู
อำเภอ ไงนะใกล้ๆเดี๋ยวเสียงไม่ได้ยินเออใกล้ๆปากโอเคตอนนี้ก็ ป้าป้าชื่อไอ้ครับ
เรียบก้อยกลาง
ชื่ออะไรนะ
เรียบ
ชื่อเรียบ
เทียบเทียบ
เทียบน้ำพุไอ้
จ้ะ ก้อยกลาง
พลอยกลาง
จ้ะ
ป้าเป็นคนกันไหน
เป็นคนบ้านตรงเลย
มาส่ง
จ้ะ
มาขาย นี่ซื้อหรือเช่าครับเนี่ย
อันนี้ก็ผ่อนธนาคารเด้จ้ะ
อ๋อโอ้แสดงว่าโอ้มีกระตังนะเนี่ย
โอ้จะมีอ่ะ
<laughs> ป้ามาขายได้ปีแล้วครับ
มาขายประมาณสิบปีแต่
สิบปีตั้งแต่สร้างตึกเลยเนี่ย
จ้าแต่ก็ตามตึกใหม่ๆ
ตึกแถบนี้เขาเรียกตึกอะไรครับแถบเนี่ยเลยเลยวัดศรีสุขมาหน่อยเนาะ
เลยบัตรที่ตุกมาหน่อยมันตามตามกึ่งก็นนดีอะไรไปเงี้ย
อังกฤษนรี
จ้ะ
ครับอันนี้เขาย่านนี้เขาเรียกอะไรครับป้าเวลาตาเรียก
เวลาเรียกก็เรียก ที่ทุกเลย ตึกตึกที่ทุกติดประกันสังคมอะไรไปเงี้ยน่ะ
อ๋อตึกประกันสังคมประกันสังคมของ ของของโนนสูง เนาะ
เขา จ้าอยู่โนนสูงจ้ะ
ของจังหวัดจังหวัดโนนสูงมันอยู่ตรงนี้ครับสีเขียวครับ
จ้าจ้า
เอ่อสิบปีมาเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวอะไรโอเด้งเนี่ย
โอเด้งจ้ะขายแต่โอเด้ง
ขายมาตลอดสิบปีเนี่ย
จ้ะ
ถือว่าได้ไหม
ขายขาย
ได้ไหมคือไหม
โอ้ยมันก็ได้พอได้ใจได้กินมันไม่ค่อยเหลือดอก่จ้ะ
นี ลูกชิ้นทั้งชิ้นของผม นี่
ลูกชิ้นน่ะดิ
ห้าชิ้น
ถือให้ทำเจ็ดสิบ
เจ็ดชิ้น
จ้า
ไม่บาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ไม่มีใครขายหลายอย่างนี้จ้ะ
มาจะละ
จ้ะก็ให้หลายจ้ะ
เปิดชั่วโมงถึงชั่วโมงครับ
เปิดประมาณหกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
หกโมงเช้าชั่วโมงหนึ่งก็
ก็เก็บ จ้ะ จ้ะ
ขายหมดขายไม่หมดก็เจ็บ
จ้า
ไม่ได้ไปไหนอะ
สมมติก็เก็บใส่ถังกับเขาบ้าน
เออ
บ้านนอน
ไม่ได้นอนนี่เนี่ย
จ้านอนผักอยู่นี่เลย
ขาย แต่ก่อน พอสิบปีมาเนี่ย ช่วงปีไหนขายดีแต่เนี่ย ขึ้นลงลงช่วงไหนขายดี
ก็ ช่วงนี้มันเชิงเงียบตอนมาอยู่ใหม่ๆปีแรกๆปีตรงปีน่ะขายดีเทศกาลโอ้คนตัวหลายจ้ะ
ประมาณปี ห้าเก้า
จักปีอะไรกันเนี่ยจ้ะ
เก้า
ช่วงที่มาอยู่ใหม่ๆสองสามปีที่เด็เดี๋ยวนี้ร้านอาหารมันหลายเงียบจนก็จะก็ได้ใช้ได้กินไปให้ร้านไปโรงเรียนไปก็แค่นั้นเด้จ้ะไม่ได้เหลือได้อายดอก
แปดห้าเก้า เนี่ย อืม
ก็ได้กินไปวันๆถึงไม่ขายที่เจ้าขไหนกินที่นี่มันก็
อืม
ต้องกินต้องขาย อายุก็หลายแล้วเด้แต่ว่าก็ต้องขาย ก็เป็นอาศัยแต่ลูกแต่เต่าเขาก็โตภาระของเขาแบบนี้จ้ะ
ทำได้คนทำคนเดียวมีหลานนะหลานได้ตั้งกล้อง
หลานแต่หลานไปโรงเรียนก็
อยู่คนเดียว
ตาตาช่วยขาย
ตาช่วย
จ้ะ
หลานอยู่มไหนอยู่ไหนโรงเรียนไหน
หลานอยู่ที่คุกอะไร
สีซุก สีซุกวิทยาอยู่ปไหนลูก
มห้า
มห้าแล้ว
มห้า
ตอนนี้ก็ยายเทียบเนาะ
จ้า
เทียบตายังสบายดีไหมตา
ตาก็ไป ไปนายังไม่มาเลย
ที่นี่ทำนาทำไรหลายไหมครับจักไร
ก็ทำไม่หลายที่จะประมาณเจ้าอะไรที่ใส่อะไรที่เช่าเขาจ้าเช่าเขาทำก็ได้กินไปเรื่อยๆจ้ะ
พอได้กิน
เช่าเขาทำเอามันไม่มีนาจะโถงเราก็เช่าเขา
นี่บ้านครับดูบ้านขายน้ำได้หันหันดู นี่ก็มีน้ำพวกเครื่องดงเครื่องดื่มเนาะ
จ้า
ใครผ่านไปมาก็แวะซื้อได้ รถบรรทุกบรรทุกแวะมาที่ถนนมิตรภาพนะครับ บ้านสีสุขตำบลดอนชมพูนี่บ้านดอนลีอยู่ข้างหลังผม
จ้า
แวะมา ลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้าประจำหรือเขาผ่านไปผ่านมาแวะ
ผ่านไปผ่านมาก็แวะกินซื้อของซื้อของ
แวะกินแต่เข้าห้องน้ำห้องท่า
จ้าแวะเข้าห้องน้ำ
เนาะ อืม
ที่ประกันสังคมเชียงเนี่ยมันก็อะไร
ลูก อ๋ออยู่ที่ประกันสังคมตามมาก็แวะอาจจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวเราเนาะ
จ้า
บ้านแถวนี้เขาทำอะไรเรื่องกิจกรรม ค้าขายอะไรบ้างครับ มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรเหรอ อืมขนมเค้กเห็นอยู่
ขนมเค้กก็มีอยู่จ้ะ
แล้วมีอะไรขายยางยางรถยนต์
จ้ายางรถยนต์
มีอะไรมีนวด
นวดอยู่ตรงนู้นเด็
อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหลังครับนวดมีไอ้กันประมาณทั้งหมดทั้งหลังครับสิบกว่าหลัง
จ้า จ้า กัดสังจ้า
ประมาณสิบกว่าหลังเนาะ
จ้า
ที่คูหาที่ขวาง
จ้า ที่นี่ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวอันนั้นเขาเปิดกลางคืน
เจเอ่อชายสี่เนาะ
ชายสีเขาเปิดกลางคืนจ้ะ เปิดกลางวันคนเดียวก็ก็ไม่ไหว
ก็
ขายกลางคืนเขานอนกลางวัน
ช่วงนี้ก็พอได้
จ้า
พอได้อยู่เนาะป้าเนาะ
จ้าก็ได้
ก็
ได้เด็กกินไปนั่นจะให้เหลือมันไม่เหลือดอกขายของส่วนเดียวกัน
ป้าบน ไม่พอเหลือใช่ดอก
จ้า
<laughs> พอได้กินได้อยู่ก็ถือว่าดีเนาะ
ใช่เด้ จ้า
อายุอายุป้าจะเท่าไหร่ครับ
อายุก็จะนั้นหกสิบห้าขา
เย็บกา
จ้า
ไปโรคมาเนี่ยหรือไง
มันไม่หล่มแล้วเพราะเขามันติดคอเขาตะเกียบ
อื
แต่ว่าเขา
ม
ทำกัน
โรคเป็นอะไรทำไมไปหาหมอกินยาลดความดันอะไรไหม
มีมีเบาหวานกับไขมัน ยาแล้วก็กินยาประจำนี่แหละยาให้ ยาทำไม เดี๋ยวก็ขนาดกระเจ้า
อ่ะฝากร้านหน่อยยายป้าใกล้ๆ
จ้ะ
อืมฝากร้านหน่อยผ่านไปผ่าน
ฝากร้านหน่อยเด้อ
ผ่านไปผ่านมา
แนะนำคนมากินให้ได้ผ่านไปผ่านมาก็แวะมากิน
เปิดหกโมงเช้า
จ้าหกโมงเช้าปิดไอ้สี่โมงเย็น
หกโมงเย็น
จ้า
อร่อยใช่ได้คืออยู่ครับ ผมพูดเลยคือหวนนะคือคือ
อร่อยไหม เออ
แต่มันมากปวดไอ้ยังไง
โอ้ยไหหลายจ้ะ
กินไม่หมด
อันนี้ไหหลาย แค่นี้เนาะ
ครับเดี๋ยว รอป้ากัน
อืม อืมจ้ะ
วันนี้วันที่สองตุลาคมหกแปดครับ
จ้า
ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงนะครับ
จ้า
ไปมามาอุดหนุนกัน
ขอบใจหลายๆจ้าจ้าจ้า
เจอเจอหมูครับ
จ้าจ้า
ขอยายสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
ยายเทียบ
ยายเทียบ
นามสกุล
พลอยกลาง
พอยกลาง
จ้า
คนบ้านสีทุก
จ้าจ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า